สวัสดีท่านผู้ชม channel ชุมทาง HAT YAI Station ด้วยนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่สถานีรถไฟเขาชัยสนนะครับ ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีเขาชัยสนขณะนี้เป็นขบวน รถธรรมดา 452 นะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GA นะเอ้ยขออภัยครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4152 ครับ เข้าจอดเขาชัยสนแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้ามาพอสมควรเลยนะครับ ได้เวลาออกแล้วนะครับ โอ้ วันนี้ยาวพอสมควรเลยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องชุมทาง HAT YAI Station ด้วยนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ